หากนายได้รับข้อความเพื่อกลับบ้านมาเล่นด้วยกันและด้วยความวาดวันไม่มีดวงคุ้มกันและในความสุขนั้นอาจจะเริ่มเลือนหายจากไปรอเราฟื้นคืนไว้ให้ดีกับซากศพที่นายทิ้งไว้แรมปีพัฒนาการเจอกันในไม่นานของพวกเรานั้นจะไม่ลังเลทุกครั้งอยู่ในกำแพงจะได้ทอดทิ้งให้เราหยุดลงเมื่อมึกจางลงกำแพงก็คงพังทลายสุดท้ายคงได้มาถึงในบอกมอลิสนั้นไม่มีไส้ในเพราะนายเอาไปแทนด้วยเครื่องจักรกลเราต้องทุกข์ทนแต่วันนี้เราก้าวพ้นเพื่อทำลายทุกวันของแก
เฮ้ยฉันยังไม่ตายไม่มีวันตายแกเป็นผู้สร้างบททรยศเฮ้ยมันไม่มีทางลบล้างปณิธานตัวนี้ตัวแกซ่อมเจ้าเครื่องจากนี้เราเตรียมตัวตาย ต้องตาย ซ่อมเจ้าเครื่องจากนี้เราเตรียมตัวตาย ต้องตาย ซ่อมเจ้าเครื่องจากนี้เราเตรียมตัวตาย